สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องส.เจริญพัฒนาค่ะ โอ้สายันทำอะไรเนาะ
ไงอยากเจ็บตายบ่เนี่ย
วันนี้เตรียมแว่นพร้อม วันนี้ไม่ได้กินเขาหรอก เมื่อเดินมาเมื่อกี้ลืมถือเหล็ก ฉากขึ้นมาให้พร้อม
แว่นมันไม่ค่อยดีแล้วแว่นนี้
อันใหม่ล่ะเขาเอาอันใหม่ออกมาแล้วจ้ะ หน้าจอมันจะไปละมั้งตัวเนี้ย
มันมองไม่ค่อยเห็นแล้วมันมืด พ่วงพ่วง
นี่
วันนั้นตอนรถเกี่ยวก็เชื่อมอย่างนี้แหละ เชื่อม ข้างในข้างนอกเลย แต่เวลามันอยากขาดมันก็ขาดเลย
ตอนนั้นที่ปวดตาก็ไอเชื่อมนี่แหละรถเกี่ยวนี่แหละ
ใคร
เขาโดนรอบหนึ่งตอนนั้น แต่รอบนี้ไม่ได้กินเขาหรอก
แล้ว
รอบนี้เขาเตรียมแว่นมาพร้อม ไม่เอาแว่นอันใหม่มาใส่เลย ดูก่อน
นึกเชื่อมกล่องแกะผิดข้าง
<laughs>
หมดแล้ว
เดี๋ยวเขาไปเอาให้
เล็งก่อนเล็งก่อน มือแรงไปหน่อย เสร็จ
นูทา
ก็ได้ โอ้ยตายแล้วเนี่ย มือตึ๊ดตื้อเลย
เอาเนาะ
ร้อนอีกถ้าได้พัดลมก็ได้
ลมจะเป่าถึงบอสลูกพี่
ขึ้นกระเป๋าข้างบนเลยนะ
ต้องใช้พัดลมหมุนๆนะพ่อที่มันใส่ตามเสาอ่ะ มาพัดลมวัดนะตามเสาวัด
มองไม่เห็น
เอาเพิ่มไหมไอ้เหล็กฉาก
เพิ่มเลย
เดี๋ยวไปเอาให้
ต้องเปลี่ยนนั่นใหม่แล้วโอเค ตัววาล์วเนี่ยต้องเปลี่ยนใหม่ จุดจึง
เปิดมันแบตทำไมเนี่ย ผู้ชม ภาพมันไม่ค่อยชัดเลยด้วยตอนดึก
ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว ถึงไหนแล้ว
ไปดู ควันไปทางไหนวะวันนี้
ทางนู้น
แล้วไป
แล้วไปแต่เองเลย
<laughs>
ต้องเชื่อมกลับไปกลับมานี่แหละคน
ก็จะครบเนาะ จะได้กี่อันเนี่ยสองอันใช่ไหมไอ้ที่ตัวนี้
สองอ่ะ
โอ้โห อันนี้ควันไปทางเองนั่นนี่ยัน
ว้า
ใช่เลย อันนี้ทำอะไร
ใส่ทางนี้ดีไหมเนาะ
เนี่ย
ไม่เชื่อมไม่ง่าย
มันจะง่ายนี่ฝั่งนั้น
ใส่แว่นไปมืดตึ๊ดตื้อเลย
กว่าจะครบทุกอันเนาะ
โอ้เขาจะขอบตัวอันก็แน่นอน
เอาให้เสร็จละคืนนี้
เลยแหละว่าทำไม
โอ้โห มันต้องหันไปหันมาเชื่อมใช่ไหม
ปันลิงเลย กระโดดไปแล้วก็กระโดดมา เสริมความแข็งแรงเสริมธาตุเหล็ก
<laughs> อันนี้เองเว้นความห่าง สาม ใช่ไหมหนึ่งสองสาม ถ้าคนอื่นคิดเท่าไหร่ยัน เว้นในตรงนี้ช่องไฟตรงนี้
ติดกันเลยมั้ง
ของเราสามข้อเนาะห่างสามข้อ โอ้ยเนาะควัน มีแต่ลม นั่งดีๆนะเอง
โอ้แย่กันนะ
ควัน
ควัน
เอาแมสไปใส่ไหมเปล่า ฮะ
เนี่ยช่วยได้ควัน
ไม่ให้มันเข้าจมูก
น้ำมันนี่
อ๋อหมุนนะ ถ้าเสร็จจากตัวนี้แล้วต้องต่อไปทำอะไรอีกอะยัน
เดินระบบไหม
อ๋อ พรุ่งนี้เนาะ ใช่ไหม
อืม เหลือบันลังอีก
เออลืมต่อ
เหลือหลายอย่างอยู่งานนะ ก็เชื่อมอย่างนี้เลยไม่ดีวะไม่ต้องเปิด
ใช่ไหม ที่เราฟัง อ๋อ
<laughs> ลวดกล่องหนึ่งจะไปหมดแล้ว
<laughs> พอไหมเนี่ยมันจะพอไหมเหลือแค่นั้น
โอ้ พูดถึงความสวยแล้วยกให้
โอ้โน ตูดบังกล้องเต็มๆ
บางครั้งคนดูเขาก็ดูง่ายง่าย
<laughs>
มีที่ไหนเนี่ยทำคนเดียวเนี่ยอย่างเงี้ย ทำสองคนนี่กับผัวเมียเลยทำด้วยกันอย่างเงี้ยเนี่ย
บางคลิปก็ stop เนาะ stop ไว้อย่างเงี้ยเนาะ แต่จริงมันก็นานนั่นแหละเนาะแต่ว่าเรา stop เนาะแล้วก็มา
ไม่ว่าทำกว่าจะได้เสร็จแต่ละคันอย่างเงี้ย
ต่อ
ทำกว่าจะได้ถึงขนาดเนี้ย
นานเหมือนกันก็จะได้ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวให้สายันเชื่อมเหล็กแบนประกบหลังฉากก่อนค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ